นางเอกชื่อดังปล่อยภาพสวยละมุน แฟนๆโอดคิดถึง ลุ้นคัมแบ็กละคร แฟนๆคิดถึงรอคัมแบ็กละคร อีกหนึ่งนางเอกสาวชื่อดังมากฝีมืออย่างแมท ภีรนีย์ คงไทย โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเธอจำนวนมาก นอกจากเธอจะมีผลงานให้ติดตามกันผ่านจอแก้วแล้ว เธอก็ทำธุรกิจส่วนตัวของเธออีกด้วย ซึ่งสาวแมทนั้นก็ห่างหายจากจอแก้วไม่ได้เล่นละครมานานมาก จนแฟนคลับบอกคิดถึงสุดๆ ล่าสุดสาวแมทโพสต์ภาพตัวเองในลุคสาวหวานลงอินสตาแกรม ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับชมความสวยหวานละมุน ต่างก็คอมเมนต์บอกคิดถึงสาวแมท ทั้งบอกว่าอยากให้พี่แมทกลับมาเล่นละครจังค่ะ อยากดูพี่แมทคิดถึงค่ะ เมื่อก่อนเกลียดแมทมาก ตอนนี้ชอบแล้ว ละครมาเลยค่ะ จะดูทุกเรื่อง อยากดูละครของพี่จัง คิดถึง แก้มสีชมพู น่ารักมากค่ะ ลงละครยังคะ รอดูอยู่นะคะ